Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
ด้านใน
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์การดื่มกาแฟเนาะแล้วก็เป็นงานที่ชื่อว่า Nespresso Me Moment นะครับผม Exhibition ก็เหมือนเอาจริงๆอ่ะเหมือนเรา ช่วงเนี้ยเรามีคอนเซปต์ที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรคือเราทำงานกันแบบเร่งรีบเนาะ
อืม
วันเนี้ยก็เหมือนเป็นการมาชมงาน art ในตัวด้วยแล้วก็มีคอนเซปต์ที่ว่า Coffee is an art ก็คือ กาแฟก็คืองาน art ชิ้นหนึ่งด้วยเหมือนกัน
อืม เรียกว่าข้างในมีมุมถ่ายรูปเยอะขนาดไหน
เยอะมากครับเยอะมากอ่ะจริงๆถ้าใครที่คุมโทน IG หรือว่าคุมโทนโซเชียลมีเดียก็สามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้เลยแล้วก็เอาตามที่ทุกคนอะต้องการได้เลยเพราะว่าทุกที่สวยหมดเลยครับ
เขามีไอคอนของเขาด้วยน้องอะไรนะน้องชาลอต
ใช่น้องชาลอตครับน้องชาลอตจริงๆวันนี้น้องเปลี่ยนชุดนะครับจริงๆอะน้องเป็นชุดสีฟ้าปกติแต่ว่าวันนี้น้องเปลี่ยนมาเป็นชุดสีน้ำตาลซึ่งแบบเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่ะสุดท้ายให้ฝาก
ครับยังไงก็ขอฝากงานนี้ด้วยนะครับผม Nespresso Me Moment นะครับ Exhibition นะครับก็งานจะจัดนะครับผมวันที่3ถึง21 สิงหาคมนี้ที่ M Sphere นะครับผมใครที่ว่างหรือว่าอยากจะมีเวลาว่างกับครอบครัวหรือว่าก็สามารถพาทุกคนมาได้ที่ M Sphere นะครับผม
ล่าสุดเป็นไงฮะ
ครับ
คอนเสิร์ตกับแฟนๆ200ใช่ไหม250ไหมครับหรือว่า
อุ้ยใช้คำว่าคอนเสิร์ตได้ไหมเป็น เรียกว่า showcase แล้วกัน
showcase
ชื่อว่า Jump Start ครับเพราะว่าคอนเซปต์ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่เหมือนแบบเป็น chapter ใหม่ของในชีวิตพีคด้วย
อืมมันเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ครับ โหอบอุ่นมากครับอบอุ่นมากแล้วเป็นงานที่ คือเป็นความทรงจำของพีคงานหนึ่งเลยเพราะว่ามันเป็น showcase ครั้งแรกในชีวิตของพีคด้วยแล้วก็เป็น showcase ที่พีครอคอยมานานมากตั้งแต่เด็กเลย
อือฮึ
ภาพที่พีคเคยเห็นตั้งแต่เด็กว่าพีคอยากจะทำมันให้สำเร็จอะ
อืม
วันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามันก็ได้เป็นภาพที่พีคอยากจะเห็นตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
แล้วมันก็สำเร็จแล้ว
ตอนนี้เห็นภาพนั้นน้ำตาลื่นหรือปลื้มปิ่ม ตื้นตันใจยังไงบ้าง
โอ้ย มันคือความฝันของเด็กคนหนึ่งอะเนาะตอนพีคอายุตั้งแต่7 ขวบอะครับแล้วพอมาถึงตอนเนี้ยพีค โตมาขนาดเนี้ยแล้วก็รู้สึก ดีใจครับดีใจแล้วก็ เอาจริงๆทุกคนก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีคแฟนๆก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีค ก็มีเสียน้ำตาเพราะว่ามันซาบซึ้งแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีมากสำหรับพีคเลย
มันอบอุ่นเนาะตอนได้เห็นบรรยากาศกับแฟน
ใช่อบอุ่นครับแล้วก็ทุกคนน่ะไม่ว่าจะคือพีคอะไปเช้ามากใช่ไหมครับทุกคนก็ยังมารอพีคตั้งแต่เช้าเพราะว่างานเริ่มตอนเย็นมันประทับใจมากๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆครับ
แปลว่าครั้งแรกมันต้องกดดันเตรียมตัวหนัก
เตรียมตัวหนักครับเตรียมตัวหนักมากแล้วก็รอมา5 ปีเนาะ
อืม
แล้วมันถึงมาถึงวันนี้ได้อะก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ
แต่คนแฟนคลับก็คือโชคดีนะ250คนกดทัน 10 วิเอง
โอ้ย ทุกคนเก่งมากครับคือเอาจริงๆอะสำหรับตัวพีคเองอะไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะขายหมดภายในแบบ10 วิอะไรเงี้ยครับ คือเอาจริงๆแค่บัตรขายหมดอะหรือ ขายได้อะพี่ก็ดีใจแล้วแต่อันนี้คือแบบมันเกินคาดสำหรับพีคมากๆครับผม
ครั้งหน้าจะมี อีกไหม
ข้างหน้าจะมีอีกครับแต่ว่าพีคก็อยากจะเปลี่ยน concept ไปเรื่อยๆก็หาครีเอทีฟอะไรใหม่ๆ showcase ใหม่ๆให้ทุกคนไม่เบื่อกันเนาะ
อือหือ
ก็อันนี้เป็น showcase ครั้งแรกก็จะมีครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4แน่นอนครับผม
เริ่มวางแผนไหมเพราะว่าแฟนคลับต้องเรียกร้องแน่นอนเพราะมันมีบางส่วนที่ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เอาตอนนี้พี่ขอพักร่างก่อนสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีครับเพราะว่าทีมงานทุกคนก็อดหลับอดนอนกันมาเยอะเหมือนกันทั้งตัวพี่เองด้วยทั้งครอบครัวพี่เองด้วยแล้วก็ทีมงานทุกคนที่อยู่
อ่าฮะ อ่าฮะ
support เนี่ยก็ไม่ได้หลับได้นอนกันก็ให้ทุกคนได้พักผ่อนกันอย่างสบายใจกันก่อน
เหมือนปลายปีงี้ไงเป็นแบบของขวัญข้ามรอปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อู้เอาจริงๆอ่ะ อาจจะมีเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำ
อ่า
ครับเพราะว่าพีคก็ตั้งคือพีคได้ spoil เพลงที่พีคจะปล่อย
เออ
ใน showcase นั้นแล้วแหละ
อืม
แล้วอยากจะปล่อยภายใน quarter ที่4ของ เนี่ย quarter ที่4ของปีนี้ให้ได้ครับ
แต่ที่ผ่านมาก็มีเพลงใหม่ด้วยไหมหรือว่าได้เอาไปหรือว่าไง
จริงๆมีครับมีครับจริงๆพี่มีจริงๆเพลง VIP ที่ปล่อยมาเป็นเพลงเมื่อ5ปีที่แล้ว แล้วจริงๆอ่ะมี5ปีที่ผ่านมามีเพลงสต็อกเก็บไว้เยอะมากๆซึ่งยังไม่มีโอกาสได้ปล่อยออกมาเลยเพราะฉะนั้นก็อยากจะทำ comeback ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทุกคนรอคอยพีคมาครับผม ครับ
ที่เราบอกว่าเราจะพักร่างอย่างเงี้ยเราจะทำอะไรแบบว่าอยากนอนไปเที่ยว
ครับ นอนครับผม
ขอนอนอย่างเดียวเลยเหรอ
นอนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้คือเอาจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ <chuckles> พี่ขอนอนก่อน
อืม
เพราะว่าร่างที่ผ่านมาก็ใช้ร่างหนักมากเหมือนกันครับทั้งถ่ายละครด้วยแล้วก็ทั้งเตรียม showcase นี้เองด้วยครับผม
แต่คิวหลังจากนี้ว่างยังว่างอยู่ใช่ไหมที่มีแก
หลังจากนี้อะครับหลังจากนี้พี่ก็บอกว่าพี่โฟกัสงานเพลงอย่างเดียวเลยก่อน แล้วก็ถ้ามีโปรโมทถ้าละครมาช่วงไหนเดี๋ยวทางช่อง3ก็น่าจะแจ้งเองแหละแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ขอโฟกัสงานเพลงให้เต็มที่เท่าที่พี่จะทำได้ครับผม
งานเพลงยังลงมือทำเอง
ใช่ครับใช่ครับก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าพี่ก็ลงมือทำเองทุกขั้นตอนเนาะมันก็กว่าจะ process กว่าจะมาเป็น process สุดท้ายได้อะก็ต้องใช้เวลาเตรียมตัวเยอะพอสมควรครับผม ครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับไม่ว่าจะเป็นงานผลงานละครหรือว่าผลงานแบบเพลงอะไรก็ตามยังไงก็ฝากด้วยครับ
อย่างกระแสละคร
ครับผม
จบไปแล้วแต่ว่ากระแสความจิ้นความอะไรก็ยังอยู่
ครับ โอ้ยก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ถึงละครจะจบไปแล้วก็ยังทุกคนยังจำอศิระกับดุจอัปสรได้เนาะแล้วก็ยังเรียกคุณเพชรกับคุณฟ้ากันอยู่ก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ยังไม่จบนะครับยังไม่ได้คืนตัวละครสู่นิยายเพราะว่าเรายังมีพรชีวันที่กำลัง on air อยู่ยังไงก็ฝากพรชีวันด้วยนะตอนนี้ครับผม
มา showcase ที่ผ่านมาเขาได้ไปให้กำลังใจไหมนะ
ไปให้กำลังใจครับทั้ง ใครที่ได้เห็นก็จะมีพี่เซนต์เนาะ พี่คือ3คนพี่ก็จะเรียกว่าแก๊งวุ่นวายเพราะว่า รวมตัวกันทีไรชอบไปป่วนคนอื่นอะไรเงี้ยฮะก็อาหารที่อยู่ในกองก็จะหมดเพราะว่าพวกเรา3คนอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ก็มีพี่เซนต์เป็น Special MC ซึ่งไม่ได้บอกใครมาก่อนแล้วก็ มีทั้งมิ้นท์แล้วก็ครอบครัวไปให้กำลังใจแล้วก็ครอบครัวของพีคเองด้วยเหมือนกัน
แต่มีไปแฟนเราก็แบบเออจิ้นและดีใจเหมือนกันที่แบบไปร่วมงานด้วยวันนั้น
ครับก็ดีใจครับก็เหมือนแบบเราอยู่ด้วยกันมานานเนาะเราทำงานด้วยกันมานานแล้วก็ คือก็เป็นกำลังใจในส่วนหนึ่งในงานวันนั้นด้วยเหมือนกัน
อันนี้เราได้ชวนเขาไปเอง
ครับ อะไรนะครับ
เราได้ชวนเขา
ได้ชวนเขาไปหรือว่า
ล่วงหน้าหรือ
เออชวนครับชวนไปแล้วก็คือด้วยความที่บัตรอะขายหมดเร็วมาก แล้วจริงๆอ่ะพี่เตรียมที่นั่งไว้ให้หลายท่านมากก็ไม่มีบางทีอ่ะ ผู้ใหญ่บางท่านที่ไม่มีโอกาสได้เชิญหรือว่าได้มาอาจจะต้องขอโทษด้วยแต่ว่างานหน้ามีแน่นอนแต่ว่าคือที่นั่งเต็มจริงๆ ก็พยายาม เชิญคนให้ได้มากที่สุดแล้วใครสะดวกก็สามารถมาได้อะไรเงี้ยครับก็วันนั้นก็ได้เชิญมิ้นท์ไปด้วย กับพี่เซนต์แล้วก็ครอบครัวด้วยเหมือนกันครับ
อะอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ของเรากับน้องมิ้นหลายๆคนก็แบบจับตามองว่าแบบเอ๊ะดูแบบ
ครับผม ครับ
สนิทสนมดูหวาน
อ๋อ
หวานนอกหวานในจอมานอกจออะไรอย่างเงี้ย
มันมากกว่าเพื่อนไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อเราก็สนิทกันครับเราสนิทกันจริงๆแล้วก็ คือเรามีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันเนาะแล้วก็อย่างที่เราแบบทำกันบ่อยๆคือแบบทำบุญเนาะไปทำบุญเพราะรู้สึกว่าการได้ทำบุญมันเป็นอะไรที่เราสบายใจด้วยอะไร
รู้สึกยังไงที่คนเชียร์คู่เราอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกยังไงขอบคุณครับขอบคุณเพราะก็ถือว่าคนก็ให้ความรักกับ อ่ะทั้งอาศิระแล้วก็ดุจอัปสรด้วยแล้วเขาก็เลยให้ความรักกับทั้งพีคทั้งมิ้นท์เองด้วยยังไงก็เหมือนแบบ มันคือกำลังใจอย่างหนึ่งในสำหรับคนที่เราทำงานเนาะมันคือแบบมันคือแรงบันดาลใจแล้วก็การที่เราได้รับความรักจากทุกคนมันก็เป็นพลังให้พวกเราด้วย
นอกจอเราคือเพื่อนพี่น้องกัน
ก็นอกเราเป็นเพื่อนสนิทกันครับเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ว่าจะเป็นทั้งพีคพี่เซนต์แล้วก็ทั้งมิ้นท์เองด้วย
อย่างคนรอบข้างของเราเองก็ค่อนข้างแซวคู่เราเยอะเหมือนกัน
โอ้ไม่เหลือเลยครับผม
<laughs> มันเลยยิ่งทำให้คนคิดว่าเอ๊ะหรือว่า ยังไงนะ
มันเหมือนเพื่อนๆเราแซวหรือเปล่าอะไรอย่าง
ยังไง
อาก็ที่แซวๆก็มีแซวกันเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราถามว่าถ้าทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขแหละ
เงี้ย
ก็เหมือนเป็นการให้ความมอบความสุขให้กับทุกคนถ้าทุกคนได้ให้เห็นคลิปเราคือไม่ได้อยากรู้สึกกดดันหรือว่าอะไรไม่ได้อยากรู้สึกเปลี่ยนเพราะว่าคือเราเป็นอย่างงี้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็การที่เราทุกคนได้เห็นเราแล้วเขามีความสุขทางเราเองก็มีความสุขด้วยเหมือนกันครับ
แสดงว่าเราไม่ได้ห้ามเพื่อนใช่ไหมแบบว่าเอ้ยอย่าหลุดโป๊ะหรืออะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ย
คือก็บางทีก็พูดแบบไม่ต้องพูดบ้างก็ดี <laughs> อะไรแบบเนี้ยแบบ
หมายถึงเพศหรือหมายถึงใคร
ทั้งคู่แหละครับทุกคนเลยอะไรไมกี้อะไรเงี้ยครับไมกี้กับเทศเนี่ยครับ
เออ เออ
สองคนนี้คือมีพิรุธ
แต่
เขาเลิกลักสุดเลยนะสองคนเนี้ย
สุดนะ เออเลิกล่าสุด
เขาคือเขาด้วยความที่สนิทกับพีคแหละคือเราเป็นแบบว่าเอาจริงๆแบบแก๊งอินเตอร์กันเราพูดภาษาอังกฤษกันอะไรเงี้ยครับน้องๆก็น่ารักครับน้องๆก็น่ารักแล้วก็มีหยุมหัวเตะเตะเลี้ยงกันด้วยลำแข้งบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผม แต่ก็ครับ
เอา
อาไม่มีอะไรแล้วครับ
แต่เราก็ไม่เขินใช่ไหมคะเวลาคนอาจจะต้องจับตามองเรามากขึ้นเวลาที่เราแบบอยู่กับน้องมิ้นอะไรอย่างเงี้ย
เอาพูดตรงๆเขินครับเขินก็คือในทั้งตัวแฟนคลับเองด้วยอะไรเงี้ยครับเราพีชจะเปลี่ยนชื่อด้อมแล้วเป็นด้อมเฮ้ยอย่างเงี้ยเพราะทุกครั้งที่แบบเราอยู่ด้วยกันบางทีเขาจะชอบแบบเฮ้ย อย่างเงี้ยซึ่งบางทีพี่จะอาจจะเปลี่ยนด้อมแล้วไม่ใช่ชื่อโอเชียนหรือว่าอะไรแล้วชื่อด้อมเฮ้ย ครับผม แต่
มันจะมีโอกาสสนิทไปมากกว่าเพื่อน
ครับ
เพื่อน
ไหมคะ
โอ้โห
โอกาสพัฒนาค่ะ
ก็ เอาจริงๆทุกคนบอกหมดแล้วว่าเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
อ่าอ่าอ่า
พี่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันแต่ว่าณตอนนี้แบบสบายใจแล้วนะตอนนี้มันดีแบบนี้อยู่แล้วอะก็ให้มันเป็นเรื่องสบายใจต่อไปครับ ครับ
ขออนุญาตถามคอนเสิร์ตนิดนึง
ได้เลยครับ
ฟิตซ้อมอ่ะหรือว่าคอนเสิร์ตดวงใจเทวพรหม
ดวงใจเทวพรหมเนาะครับ
เป็นไงไปเป็นไงบ้างซ้อมถึงไหนแล้ว
ก็คอนเสิร์ตตอนนี้ก็ชื่อว่าเทวพรหม fan con After Party เนาะอาจจะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงชื่อ fan con เพราะว่าคือการเป็น fan meet แล้วก็คอนเสิร์ตในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็จะแบ่งแยก part ครับสำหรับพี่ก็ มีโจทย์ของตัวพี่เองอยู่แล้วว่าเป็นยังไงแล้วก็มีโจทย์สำหรับเพลงหลายๆเพลงแน่นอน spoil อะไรมากไม่ได้เดี๋ยวโดนตืบ <laughs> ครับผม
แต่คู่อื่นเขาก็ spoil กันหมดแล้วนะ
เอา spoil กันหมดแล้วเหรอฮะ spoil อะไรว่าอะไรบ้างครับ
ไม่บอก
ไม่บอกด้วย
ไม่กูเอง
เออ
พี่ก็จะบอกว่าทุกคนมีเต้นครับแล้วทุกคนมีร้องเพลง และ
อันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้ว
มีเสียงเพลงพี่ spoil ได้แค่นี้เพราะไม่รู้ spoil ได้มากขนาดไหน
มีสลับลงสลับคู่กันไหมอะไรอย่างนี้
สลับคนสลับคู่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าก็มีโชว์ใน part ของที่ทุกคนจะได้อยากจะได้เห็นกันแน่นอนครับผมทุกคนอยากเห็นอะไรจะได้คือในละครทุกคนได้เห็นเราในฐานะตัวแสดงแล้วเนาะในฐานะตัวละครแต่ว่ามาในวันเนี้ยจะเป็นตัวเราที่สมมติเป็นพีคพีคก็เป็นพีคในบนเวทีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ยังไงก็ฝากด้วยครับได้เห็นเอาจริงๆพีคขอพูดในโชว์ของพีคแล้วกันเพราะไม่รู้ว่าสามารถพูดใน part ของคนอื่นได้มากขนาดไหนสำหรับพีคเองก็ มีอะไรมา spoil ให้ทุกคนแล้วก็ถ้าทุกคนอยากจะเต้นคือทุกคนได้เห็นพีคเต้นแน่นอนครับผม
อย่างคู่เราอ่ะคู่อย่างเมื่อกี้เขาเรียกคู่หยุ่มหัวคู่เราคู่อะไร
ยุมหัวเหมือนกันครับ
เหรอ
แต่ยุมหัวแบบโตอายุเยอะกว่า
อ๋อ
ใช่
พ่อแบบพ่อแง่แม่งอนอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ ไม่รู้สิก็อาจจะประมาณนั้นอะไรกันครับก็ติดตามกันแล้วกัน ครับแต่ว่าตอนนี้บัตรก็โซเอาแล้วเนาะก็ใครที่พลาดโอกาสไม่เป็นไรนะครับก็คือยังมีบัตรที่ยังเป็น live stream หรือว่าดูย้อนหลังได้อีกยังไงก็สามารถเข้าไปดูได้ในCS3 CS3 Thailand หรือว่า3 plus นะครับสามารถดูได้เลยครับ
ตอนนี้ก็คือยังไม่พักเนาะเอาหลังจากคอนเสิร์ตนี้ก่อนแล้วค่อยพัก
นั่นแหละครับพี่เลยบอกว่าพี่ขอพักร่างสักอาทิตย์หนึ่งก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวลุยคอนเสิร์ตของช่องก่อนแล้วก็
ค่อยพัก
ค่อยค่อยลุยของตัวเองต่อ
อ๋อ
<laughs> อะไรแบบนั้นแต่ว่า
สรุปไม่ได้พักนะ
ก็น่าจะหาเวลานอนในรถอะไรแบบนี้ครับถ้ามีเวลาก็อยากจะพักผ่อนสักนิดนึงครับแต่ว่าก็ถือว่าวันเนี้ยถ้าใครอยากพักผ่อนก็มาร่วมงาน Nespresso ได้เลยครับ
นี่ขายของไปจบโอเคขอบคุณค่ะ
ได้ ได้ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ดังมาก ดังมาก